AI เจาะลึกปัญหาที่ทำให้ธุรกิจแซลมอนของบอย ภิษณุต้องปิดตัว การที่ธุรกิจปลาแซลมอนของบอย ภิษณุต้องปิดตัวลงอย่างรวดเร็ว ทั้งที่สร้างรายได้มหาศาลภายในเวลาเพียง 7 วัน เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ และเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับผู้ประกอบการทุกคน การเจาะลึกครั้งนี้จัดทำโดย AI เพื่อวิเคราะห์ถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่ ภายใต้ความสำเร็จเพียงผิวเผิน และนำเสนอภาพรวมของเหตุการณ์อย่างรอบด้านในเชิงลึก พร้อมกับแนวโน้มที่อาจเกิดขึ้นตามมา ปัญหาหลักประการแรก ที่ AI วิเคราะห์ได้ คือเรื่องของการจัดการทางการเงินที่ขาดความรัดกุมอย่างรุนแรง จากคำบอกเล่าของบอย ภิษณุ ที่ระบุว่าทำรายได้ถึง 1 ล้านบาท แต่กำไรกลับแทบไม่เหลือเลย สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในการควบคุมต้นทุน และการบริหารกระแสเงินสด การมีรายได้สูงไม่ได้หมายความว่า ธุรกิจจะทำกำไรได้เสมอไป หากค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ต้นทุนสินค้า และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ สูงเกินกว่าที่ควรจะเป็น ย่อมส่งผลให้ธุรกิจขาดทุนในที่สุด ในกรณีนี้อาจเกิดจากหลายปัจจัยเช่น การกำหนดราคาสินค้าที่ต่ำเกินไป เพื่อดึงดูดลูกค้า การควบคุมต้นทุนวัตถุดิบที่ไม่มีประสิทธิภาพ หรือการจัดการค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขายและการตลาดที่ไม่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นจุดบกพร่องที่สามารถทำลายธุรกิจได้ แม้จะมียอดขายที่ดีเยี่ยมก็ตาม ปัญหาประการที่ 2 คือการขาดรากฐานทางธุรกิจที่แข็งแกร่ง ในมุมมองของ AI การเติบโตอย่างรวดเร็วเกินไป โดยไม่มีระบบรองรับที่เพียงพอ ถือเป็นความเสี่ยงที่อันตราย ธุรกิจขนาดเล็กที่เพิ่งเริ่มต้น อาจยังไม่มีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ ระบบบัญชีที่ชัดเจน หรือแม้แต่การวางแผนเชิงกลยุทธ์ที่รัดกุม การต้องรับมือกับยอดขายที่พุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด โดยที่ยังไม่พร้อม จึงอาจนำไปสู่ความผิดพลาดในการจัดการสินค้า การจัดส่ง และการบริการลูกค้า ซึ่งท้ายที่สุดแล้วจะส่งผลเสียต่อชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือของธุรกิจ ในกรณีของบอย ภิษณุ อาจเป็นไปได้ว่า ความสำเร็จในช่วงแรกทำให้เขาและทีมงาน ขาดการระมัดระวังในการวางแผนระยะยาว และละเลยรายละเอียดปลีกย่อยที่สำคัญของการดำเนินธุรกิจ ปัญหาประการที่ 3 คือความท้าทายที่มาพร้อมกับการเป็นบุคคลสาธารณะ การวิเคราะห์ของ AI ชี้ให้เห็นว่า ดาราหรือผู้มีชื่อเสียง เมื่อหันมาทำธุรกิจ ย่อมได้รับความสนใจจากสาธารณะเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นได้ทั้งข้อดีและข้อเสีย ในกรณีนี้การที่ธุรกิจต้องปิดตัวลงอย่างกระทันหันทำให้ข่าวสารแพร่กระจายอย่างรวดเร็วและถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ความกดดันจากสื่อและสังคมอาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจยุติธุรกิจในที่สุด เพราะการต้องเผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์และข่าวลือต่างๆ อาจสร้างความเครียด และแรงกดดันมหาศาล ซึ่งอาจส่งผลต่อการตัดสินใจในการทำธุรกิจได้ นอกจากนี้ การที่บอย ภิษณุยอมรับว่าได้แยกทางกับภรรยาอแมนด้าแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจมีผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเขา AI วิเคราะห์แล้วว่า ปัญหาในเรื่องส่วนตัว และเรื่องธุรกิจที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน อาจเป็นแรงกดดันที่ทำให้เขาไม่สามารถรับมือได้ไหว และการตัดสินใจที่จะจบทุกอย่างในคราวเดียว อาจเป็นทางออกที่เขาเลือก เพื่อที่จะได้ก้าวต่อไปในชีวิตอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ AI คาดการณ์ว่า บทเรียนจากเรื่องนี้ จะสะท้อนถึงความสำคัญของการวางแผนธุรกิจอย่างรอบคอบ การสร้างรากฐานที่มั่นคง และการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ก่อนที่จะมุ่งเน้นแต่เพียงยอดขายหรือรายได้เพียงอย่างเดียว การที่บอย ภิษณุกล้าออกมาเผชิญหน้ากับความจริง และเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา นับเป็นความกล้าหาญและเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชม ซึ่งจะกลายเป็นบทเรียนอันมีค่าให้กับผู้ที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจต่อไปในอนาคต การเผชิญหน้ากับความจริงและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างกล้าหาญจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการลุกขึ้นยืนใหม่ในวันหน้า